สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็รอท่าอันเรือเพิ่นล่องออกมาค่ะ เมื่อกี้นี้เรือเข้าไปสามลำ แต่ว่าเรือเอิ้นพี่นาดีมันยาวไป เพิ่นก็เลยเฮินท่า เพราะว่าถ้าเขาเข้าไปอาจสิได้ แต่ว่ามันก็บ่ปลอดภัย ก็เลยท่าเฮอเพิ่นปล่อยเรือสามลำออกไปแล้ว แล้วก็เอ้ยว่าทางฝั่งพุ้นเพิ่นก็สิมีการนั้นล่องเรือเข้ามาอีก คันมันปล่อยออกแล้วก็ไทเอ้ยจั่งได้เข้าค่ะ บัดนี้ก็น่ะไปอีกเมืองหนึ่งเด้อจ้ะ ไปเมืองแกมเปอร์ แกมเปอร์เนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นเขื่อนดันน้ำขึ้นน้ำลง ปล่อยเรือออกเรือเข้าเด้อจ้ะเด้อ มีทั่วเนเธอร์แลนด์ค่ะ ระบบทางน้ำนี่ดีขนาดเลยอยู่นี่ นั่นประตูก็จะเริ่มเปิดออกแล้ว ดอกบัวน้อยนี่บ่หลายหลายค่ะ อยู่นี่มีทุกที่ บานสีขาว สีเหลือง สีอัน สีเตอสัน สีบานเย็น สีส้ม สีเขียว มีหมด สีอันเหลืองเนาะค่ะเนาะ งามตา ระบบการเดินทางทางน้ำนำเนเธอร์แลนด์นี่สุดยอดค่ะ เอ่ยว่าเนี่ย ทำดีขนาดเลย บ่ว่านะอยู่หม่องเลยเนาะค่ะเนาะ ไปอันเหนือใต้ออกตกนี่ทั่ว มันทั่วกันหมดเลยค่ะ คิดว่าถ้าบ่อันน่ะไปอันจอดอยู่ท่าเรืออยู่เมืองกัมเปอร์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อย่าเป็นย่างนำเมืองอีกจักหน่อย แต่ว่ามันยังอยากอัน มันยังบ่ได้ค่ำเสียค่ะ มาประมาณบ่าย เกือบนะบ่ายโมงปะ บางทีพวกเอื้อยก็สินะล่องเรือไปต่ออีกจังหวัดหนึ่ง เบิ่งซะก่อนค่ะ เบิ่งซะก่อนว่าไปฮอดอันแกมเปอร์นี่มัน อันไปฮอดกัมเปอร์นี่จักโมง ถ้ามันยังไหว ยังหัวเว็นอยู่ก็น่ะล่องเรือไปต่ออีกจังหวัดหนึ่ง ถ้าว่ามันไปฮอดแล้วก็ มันอันประมาณนั้น มันอยากบ่ายๆ เลทๆ ก็บ่ไปต่อ ก็ต้องเบิ่งซะก่อน อันนี้ก็เที่ยวเนเธอร์แลนด์แบบเอื้อย Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะ กับพี่นาดีกับแฟนเอื้อยค่ะ ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่เพิ่นพานำเที่ยว เอื้อยก็ทำอันถ่ายคลิปลงก็แบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan เนาะจ้ะเด้อ สไตล์บ้านๆ ง่ายๆ ไปกันง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ อันเหลือที่ว่ามันเป็นตาถ่ายก็ถ่ายลง อันที่ว่าอันมันบ่เป็นตาถ่าย เพิ่นบ่ชอบเฮาก็บ่ทำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เบิ่งหลายๆ อย่าง ถ้าบ่ได้มาล่องเรือก็บ่ได้เห็นวิธีการปิดเปิดของเขื่อนกั้นน้ำเด้ค่ะ เอื้อยว่านี่แม่นบ่ ก็ท่าเหิงอยู่เด้อค่ะ เอื้อยว่าประมาณ 20 นาที เพื่อน้ำนะ ระบบน้ำเพิ่นนะอันทำงาน สุดยอดนะคะ ปั่นจักรยาน รถขี่ไปได้เนาะค่ะเนาะ ทางน้ำใต้นี่ก็มีประตูปิดเปิดน้ำกั้นน้ำ เอื้อยว่าสุดยอดเด้อ เอื้อยว่านี่ บ้านเฮาเพิ่นว่าสิเหลือน้ำไหลไฟสว่างอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บานข้างทางอีกต่างหาก ธรรมชาติก็สวยงามว่าหั่นดอกไป เอา บัดนี้เอื้อยน่ะปิดอันกล้องก็เพราะว่ามันน่ะเหิงโพดเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ